สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ จัดทำกระดาษทำการ แล้วก็ปิดบัญชีนะคะ หลังจากที่เราทำงบทดลองหลังปรับปรุงก่อนปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองค่ะ ให้ท่านเลื่อนไปทางขวานะคะ จะมีปุ่มกดจัดทำกระดาษทำการและปิดงบที่นี่นะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อกด จัดทำกระดาษทำการและปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะวิ่งมาที่ชีตกระดาษทำการให้อัตโนมัตินะคะ ในชีตนี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียด งบทดลองหลังปรับปรุงรายการ ตรงนี้นะคะ แล้วก็รายการปิดบัญชีโดยปิดรายได้ค่าใช้จ่ายให้ แล้วก็ปิดบัญชี รายได้สูงต่ำเข้ารายได้สะสมให้นะคะ แล้วก็จะแสดงรายละเอียดงบทดลองหลังปิดบัญชีให้นะคะ ให้ท่านมากรองข้อมูลตรงนี้ กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ แล้วกดตกลง สังเกตนิดนึงนะคะ ช่องรวม ด้านเดบิตเครดิตของแต่ละช่องจะต้องเท่ากันในช่องนั้นๆนะคะ เสร็จแล้วท่านก็พิมพ์กระดาษทำการออกมาได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าต้องการพิมพ์ใบผ่าน ปิดรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ารายได้สูงต่ำนะคะ ให้มาที่ชีต ใบผ่านปิดรายได้ค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ มากรองแสดงที่คำว่าว่างออก แล้วก็ใส่เลขที่ ใบผ่านนะคะ ต่อจาก ใบผ่านที่เราปรับปรุงรายการใบสุดท้ายนะคะ วันที่ก็จะเป็นวันที่ 30 กันยายน 65 นะคะ แล้วท่านก็พิมพ์ใบผ่านที่นี่ได้เลย ใบผ่านปิดบัญชีก็เช่นกันค่ะ มากรองแสดงที่คำว่าว่างออกนะคะ ใส่เลขที่ใบผ่านให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ใบผ่านออก ถ้าหากว่า รายได้สะสมอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ แล้วรายได้สูงต่ำอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ จะใส่ลำดับตรงนี้ไว้ให้นะคะ ท่านก็มาเปลี่ยนลำดับที่นี่ เสร็จแล้วก็คลุมข้อมูล แล้วไปที่เรียงลำดับ ไปที่หน้าแรกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่เรียงลำดับที่นี่ กรองเรียงลำดับจากกไก่ถึงฮนกฮูกนะคะ เรียงลำดับ คอลัมน์ G แบบนี้นะคะ มันก็จะสลับตำแหน่งให้ สมมุติว่าโดยปกติแล้ว รายได้สะสมอยู่ด้านเดบิตนะคะ แล้วก็ใส่เลข1รายได้สูงต่ำใส่เลข2แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เรียงลำดับ กำหนดรูปแบบเองไปเลือกคอลัมน์ G ตรงนี้นะคะ ก็จะกลับมาเรียงลำดับ ด้านเดบิตขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยเครดิตแบบนี้นะคะ หากพบว่าข้อมูลในงบทดลองหลังปรับปรุงก่อนปิดบัญชี ไม่ถูกต้องนะคะ มีบางรายการที่เรายังไม่ได้ปรับปรุงรายการลืมไปหนึ่งรายการแบบนี้นะคะทำยังไง ไปจัดทำกระดาษทำการใหม่ค่ะ โดยให้ท่านไปกดปุ่มลบข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะเคลียร์ข้อมูลให้ เสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านไปดำเนินการปรับปรุงรายการให้ถูกต้องครบถ้วนก่อน หลังจากนั้นก็ทำกระบวนการเดิมค่ะ ก็คือมาที่กดจัดทำกระดาษทำการและปิดงบตรงนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อมูลก็จะวิ่งมาที่ชีตกระดาษทำการปิดบัญชีให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บันทึกแฟ้มเป็นงบทดลองหลังปิดบัญชีเสร็จแล้วให้มาที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองที่นี่ เลื่อนไปทางขวากดเพื่อเริ่มเดือนใหม่เปลี่ยนหัวเป็นงบทดลองหลังปิดบัญชี รายการปิดบัญชี ลองแสดงดูข้อมูลนิดหนึ่ง ว่าด้านเดบิตเครดิตตรงกันไหมนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ ใบผ่าน ปิดรายได้ค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ มาเลือกกรองแสดงที่คำว่าว่างออก เลื่อนไปทางขวาที่ คอลัมน์ H ถึงคอลัมน์ N นะคะ แล้วก็คัดลอกข้อมูลไป บรรทัดสุดท้าย คลิกขวาคัดลอก แล้วนำไปวางที่รายการบันทึกบัญชี ใบที่ 1 ใบที่ 2 ก็คือใบผ่านปิดบัญชีค่ะ เลื่อนไปทางขวา ก็ไปคัดลอกข้อมูล แถบสีเหลือง คัดลอก แล้วไปที่ รายการบันทึกบัญชี เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดจัดทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือน เราก็ไปพิมพ์แยกประเภททั้งปีได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงบทดลองหลังปิดบัญชี คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ